ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้จัดทำแผนปฏิบัติการ ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จึงแจ้งหลักเกณฑ์ขั้นตอนการประกวด การจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยจังหวัด อ่างทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ฝอยชุมชนจังหวัดสะอาด ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับประเทศที่ ให้บรรลุ ผลสำเร็จอย่างยั่งยืน นายอำเภอ ท้องถิ่นอำเภอ และผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยว
ก็ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผ่านมาสองปี นะครับที่ทำงาน ร่วมกับ พวกท่านมาเนี่ย ก็ประสบ พบเห็นนะครับในหลายๆเรื่อง ก็ ต้องให้ทุกครัวเรือนเนี่ย ทำให้บ้านตัวเอง สะอาดก่อนนะครับไปตรงไหนประชาชนก็คือ พวกท่านเป็นหัวขบวนอยู่ในท้องถิ่น ครับที่ เป็นผู้ ถ้าห้องน้ำมันสะอาดเมื่อไหร่เนี่ย การทำงานก็จะเรียบร้อย นะครับแต่ถ้าห้องน้ำมันเหมือนโรงเรียน โรงเรียนถ้าโรงเรียนห้องน้ำสะอาดไม่มีใครเป็นโควิดอย่าไปเอาโควิดจากที่อื่นมาถ้าท่านไปเชียงใหม่ระวังให้ดีนะติดไฟแดง นะครับ ก็เนี่ยท่านไปศาลากลางเนี่ย ตอนผมมาใหม่ๆผมเดินขึ้นไปเลาะมา ขึ้นไปชั้นสองเลี้ยวขวาก็ได้ห้องจัดหางานเนี่ยเดินไป ท่านท่านอัยการจังหวัดท่านสอนบอกท่านผู้ว่าขอเวลาสักอาทิตย์นะเดี๋ยวจะช่วยเก็บให้
ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จึงแจ้งหลักเกณฑ์ขั้นตอนการประกวด การจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดฝอยชุมชนจังหวัดสะอาด ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับประเทศที่ ให้บรรลุ ผลสำเร็จอย่างยั่งยืน นายอำเภอ ท้องถิ่นอำเภอ และผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยว
ก็ ต้องให้ทุกครัวเรือนเนี่ย ทำให้บ้านตัวเอง สะอาดก่อนนะครับไปตรงไหน ถ้าห้องน้ำมันสะอาดเมื่อไหร่เนี่ย การทำงานก็จะเรียบร้อย นะครับแต่ถ้าห้องน้ำมันเหมือนโรงเรียน โรงเรียนถ้าโรงเรียนห้องน้ำสะอาดไม่มีใครเป็นโควิดอย่าไปเอาโควิดจากที่อื่นมาถ้าท่านไปเชียงใหม่ระวังให้ดีนะติดไฟแดง นะครับ ก็ไปเลาะมา ขึ้นไปชั้นสองเลี้ยวขวาก็ได้ห้องจัดหางานเนี่ยท่านไปศาลากลางเนี่ย ตอนผมมาใหม่ๆผมเดินขึ้น
ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จึงแจ้งหลักเกณฑ์ขั้นตอนการประกวด การจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัด นายอำเภอ ท้องถิ่นอำเภอ และผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยว